ก็สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ ก็การกดช่วยเหลือเพื่อนนะครับ ในโหมด มวยปล้ำนะครับ ก็ขั้นแรกนะครับ ถ้าอยากให้เพื่อนดึงเรานะครับ ก่อนจะกดส่งความช่วยเหลือนะครับ ก็ถอดของนะครับ ต้องไปดูก่อนครับว่าเพื่อนเราครับพลังเท่าไหร่นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูครับ สักคนครับ สมมุติคนนี้นะครับ อาซอครับพลัง 330,000นะครับ เราก็ต้องลด พลังให้เหลือ 330,000นะครับ ถึง 3 บวกลบนะครับ ไม่ห่างจาก เพื่อนเรานะครับ 30,000นะครับ ก็ถอดไปเลยครับ แล้วก็ดูครับว่าเราพลังเท่าไหร่นะครับ 270,000 ก็ ห่างกันเกินนะครับ ก็หาสัตว์เลี้ยงมาใส่ครับ ตัวแบบไก่ๆครับ เยอะอีก ถอดปีกออกครับ เท่านี้นะครับ เพื่อนเราก็จะเห็นเรานะครับ เวลาเรากดส่งช่วยเหลือนะครับ อันนี้สำหรับ คนที่พลังเยอะๆนะครับ ไม่มีเพื่อนเหมือนกันครับ เดี๋ยวใส่กลับก่อนแป๊บนึงครับ นี่ ก็อีกกรณีหนึ่งครับ ตอนนี้พลังผม 400,000 กว่าใช่ไหมครับ ผมก็กดส่งช่วยเหลือนะครับ ตอนนี้ก็มีคนช่วยเหลือ 3 คนแล้วนะครับ ก็ถ้าผมอยากจะหาคนอื่นนะครับ อยากจะช่วยคนอื่นที่พลังน้อยๆนะครับ ก็ตอนนี้ยังเห็น 400,000 อยู่ใช่ไหมครับ เราก็ถอดของเหมือนเดิมครับ นี่ ถอดของครับ ตอนนี้พลังผมอยู่ที่ 220,000นะครับ เดี๋ยวเรากดดูครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ยังเห็นอยู่ที่ 400,000 กว่านะครับ นี่ครับ 300,000 400,000 นะครับ ก็ให้กดออกครับ แล้วก็กดเข้ามาใหม่นะครับ นี่ เห็นไหมครับ ไม่เห็นเพื่อนแล้วครับ นี่ ในกิวก็ยังเห็นเท่าเดิมนะครับ ก็ถ้ามีเพื่อนๆนะครับ ที่พลังอยู่ที่ 200,000 300,000 นะครับ ก็จะเห็นทันทีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเพิ่มสัตว์เลี้ยงแป๊บนึงครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นใครใช่ไหมครับ นี่ ที่พลังเท่าๆกันนะครับ กดออกแล้วก็กดเข้าใหม่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ขึ้นมาเต็มเลยครับ ก็ เป็นวิธีง่ายๆครับ ในการช่วยเหลือเพื่อนหรือให้เพื่อนมาช่วยเรานะครับ ก็ใช้วิธีนี้ได้ครับ ก็ถ้าหากว่าเพื่อนลดไม่ได้จริงๆครับ เราต้องเพิ่มพลังให้ตัวเรานะครับ แล้วก็ไปกดช่วยเหลือนะครับ เพื่อให้เพื่อนนะครับ ดึงเราได้นะครับ ก็สำหรับคนพลังน้อยๆนะครับ ผมก็ไม่มีตัวไก่ด้วยครับ แล้วก็ไม่มีตัวเด็กมาเล่นด้วยนะครับ ก็เลยไม่มีเทคนิคครับ เทคนิคเหรอ สำหรับผมมองว่า1ครับ ส่วน rune นะครับ ต้องเป็น rune อัตรา critical ครับ แรง critical โจมตีธาตุนะครับ หรือ rune โจมตีนะครับ แต่ rune โจมตีไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในการลงดันนะครับ rune พวกนี้จะไม่ค่อยเห็นผลนะครับ สมมติว่า rune โจมตีบวก5นะครับ ได้พลังโจมตีบวก5กับ rune โจมตีธาตุบวก5ครับ rune โจมตีธาตุบวก5ตีแรงกว่านะครับ ตีแรงกว่า โจมตีปกตินะครับ ว่าโจมตีปกตินะครับ มันยังไง มันมีเกราะอะไรหลายๆอย่างนะครับ แต่พวกธาตุนะครับ ก็มีแค่ต้านธาตุนะครับ ป้องกันธาตุนะครับ ส่วนบอสมันมีน้อยนะครับ มันไม่เหมือนคนครับ ก็อาวุธที่ใช้นะครับ ก็แนะนำครับ เป็นพวกที่มีอัตรา critical สูงนะครับ แล้วก็มี damage ค่อนข้างสูง ก็เช่นตู้เย็นนะครับ ปืนธนูนะครับ ก็โอเคอยู่ครับ ธนูหน้าไม้ครับ เพราะว่า ตีบ่อยๆนะครับ ติด เราได้รับ barrier ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนด่านนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับด่านนะครับ บางด่านนะครับ ต้องดูให้ดีๆครับ อย่างเช่นด่านเล่นะครับ ต่อให้เราเป็นอมตะหรือกด barrier นะครับ บางตัวมันก็ตีทะลุนะครับ ก็ต้องสังเกตให้ดีนะครับ แต่ละด่านนะครับ ผมก็จำรายละเอียดย่อยไม่ได้นะครับ แต่ก็ จำได้แค่ว่าเล่นยังไงเล่นแบบไหนนะครับ ก็เป็นพอเป็นแนวทางนะครับ ก็เพื่อนๆนะครับ ต้องเอาไปปรับตัวนะครับ เอาเท่าที่เพื่อนๆไหวนะครับ ก็ไม่ใช่ว่า damage ไม่มีครับ damage น้อย แล้วไปลงราชันนะครับ บางครั้งมันก็ไม่ได้นะครับ ก็รอบก่อนหน้านี้ครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ไม่ไหวก็ลงแค่ ราชัน เอ้ยไม่ใช่ราชันที่ฮีโร่หรือระดับยากนะครับ ก็ลงเท่าที่ไหว ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาอธิบายเรื่องการเชิญเพื่อนนะครับ